بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องราวของความยุติธรรมพี่น้อง ก่อนอื่นที่เราจะคุยกันเรื่องของความยุติธรรมเนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสับสนกับคำว่าเท่าเทียม กับคำว่ายุติธรรม ในหลักการศาสนาเนี่ยจะพูดถึงคำว่าอัดลุนแปลว่าความยุติธรรม นะ เพราะบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าพอเวลาเราไปดูเรื่องของจำนวนเป็นหลักแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าอันนี้มันลำเอียงนี่นะมันไม่ยุติธรรมนี่นะ จริงๆแล้วเนี่ย ความยุติธรรมเนี่ยก็คืออยู่ที่ว่ามอบนะให้กับ ตามความจำเป็นของแต่ละสิทธิ์ อย่างที่ผมบอกว่า เวลาที่แบ่งมรดกกันเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าผู้หญิงเนี่ยจะได้1ส่วนผู้ชาย2ส่วนอย่างนี้ไม่ยุติธรรมใช่ไหมคำตอบก็คือยุติธรรมแต่ไม่ได้เท่ากัน ยุติธรรมพี่น้องแต่มันไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะผู้ชาย2ส่วนผู้หญิง1ส่วนแต่ถามว่าทำไมยุติธรรมล่ะ เพราะอิสลามมองถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือความรับผิดชอบ ผู้หญิงเนี่ยนะครับคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเมื่อแต่งงานไปแล้วเนี่ยคำถามก็คือว่า ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยบางคนบอกอาจารย์แล้วที่ไปเอฟกระเป๋าล่ะอันนี้มันไม่เกี่ยวนะพี่น้องไอเอฟกระเป๋าเอ้ยเอฟนู่นเอฟนี่เนี่ยอันนั้นเขาอยากซื้อของแต่พูดถึงว่า ถามว่าหลักการศาสนาเนี่ยผู้หญิงต้องเลี้ยงสามีใช่ไหมไม่ใช่ใครเลี้ยงใครสามีเลี้ยงภรรยาสามีต้องจ่ายนาฟากอยภรรยา ค่าใช้จ่ายของลูกใครเป็นคนจ่ายพี่น้องไม่ใช่แม่อีกค่าเทอมลูกก็ไม่ใช่แม่ ค่าบ้านก็ไม่ใช่แม่ตกลงเนี่ยไอ้ปัจจัยต่างๆทั้งหมดที่ต้องจ่ายเนี่ย ไม่มีของแม่เลย เป็นของใครเท่านั้น เป็นของผู้ชายเท่านั้นที่เป็นสามีดังนั้นอิสลามจึงกำหนดให้ผู้ชายได้รับมากกว่าเพราะมีความ รับผิดชอบที่มากกว่ามีค่าใช้จ่ายที่มากกว่าผมถึงบอกว่าอย่าไปดูแค่รายรับบางคนดูแค่รายรับอย่างเดียวแต่ไม่เคยดูรายจ่ายเลย นะรายจ่ายบานตะไทยเลยพี่น้องแต่ผู้หญิงเนี่ยอาจจะรับแค่นาฟากออย่างเดียวแต่ไม่ได้จ่ายแทบจะไม่มีอยู่แล้วค่ากระพงกับข้าวสามีเป็นคนออกทั้งหมดนะอันนี้พูดถึงตามหลักการนะแต่ถ้าเกิดความเป็นจริงจะเป็นยังไงอันนี้อีกแบบหนึ่งนะบางคนก็คนละอย่างเลยอาจารย์ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยแจ๋วหมดเลยแต่ของฉันเนี่ยเลี้ยงสามีหมดเลยอันนั้นก็เรื่องของเราแล้วแหละพี่น้องนะบางครั้งอย่างที่บอกแหละว่าหลักการศาสนาแบบนี้เราก็ต้องปฏิบัติให้ตรงนะครับ ดังนั้นอายะกุรอานหนึ่งพี่น้องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตือนพวกเราพี่น้องอยู่ในซูเราะห์อันนะฮ์อายะที่ 10อัลลอฮ์บอกว่าไงครับ อินนัลลอฮะยะมุรุบินอาดลิวัลอิห์ซาน คุณนะพี่น้องนะเราจะได้ยินอายะห์นี้เนี่ยอยู่ในคุตบะห์วันศุกร์ด้วยอินนัลลอฮะยะมุรุบินอัดวัลอิห์ซาน เป็นอายะกุรอานนะครับว่าแท้จริงอัลลอฮ์เนี่ยทรงใช้ให้มีความยุติธรรม และ อิห์ซานก็คือคุณธรรม นะคุณธรรมความดี พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เราเริ่มด้วยความยุติธรรมก่อน นะ ทำไมไม่เอาอิห์ซานก่อนล่ะการปฏิบัติความดีก่อนการทำดีกันก่อน ส่วนหนึ่งพี่น้อง ที่จะทำให้ คนเราเนี่ยทำดีกันได้พี่น้อง ก็คือการยุติธรรม วันนี้พี่น้องทะเลาะกันพี่น้องบอกว่าเนี่ยพี่น้องให้สามัคคีทำดีกันแต่ปรากฏว่าพ่อแม่ลำเอียง ให้กับอีกคนนึงโคมโคมอีกคนนึงไม่เคยให้เลยทั้งที่ ลูกก็เหมือนกันความต้องการก็เหมือนกันไม่ใช่อีกคนนึงพิการอีกคนนึง ปกตินี่ความ อะไรนะ ความต้องการก็เหมือนกันแต่ให้อีกคนนึงมากกว่าแล้วบอกว่าให้ทำดีต่อกันพี่น้องมันทำดีกันไม่ได้หรอกทำไมล่ะเพราะมันอธรรมต่อกันแล้วมันไม่เกิดความยุติธรรมแล้ว แต่นั้นในสังคมของเราบอกว่าจะทำดีกันได้เนี่ยต้องรักษาความยุติธรรมให้เกิดขึ้นด้วย นะไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ถูกหมดอีกฝ่ายหนึ่งทำเหมือนกันเลยผิดหมด นะไอ้ความลำเอียงนี่แหละมันทำให้เกิด การอาธรรมต่อกันทำร้ายกันเป็นศัตรูกัน การทำดีจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่เกิดความยุติธรรม พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย จำได้ไหมฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะแล้วก็น่าหดหู่ใจพี่น้องฆ่ากันพี่น้องแล้วก็ไม่ใช่อะไรวันอีดด้วยสุดท้ายก็คือเรื่องอะไรพี่น้องเรื่องมรดก นะ จริงๆแล้วเราก็ไม่ทราบนะตื้นลึกหนาบางแต่ประเด็นก็คือว่าอย่างที่บอกว่า ถ้าพ่อแม่ให้ความยุติธรรมกับลูกโอกาสที่ลูกจะทำดีต่อกันความรักสามัคคีเกิดขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่พ่อแม่ ไม่ยุติธรรม นะลูกก็ทะเลาะกันนะคนโบราณเขาบอกกัดกันพี่น้องนะซึ่งไม่อยากจะใช้คำนี้เนาะ อันนี้ไม่ได้กัดเพราะฆ่ากันไปแล้วนะเอ้ามาดูตัวอย่างพี่น้องอันนี้เป็นหะดีษนะเตือนทั้งตัวผมเองพี่น้องทั้งหลายที่มีลูกมากกว่าหนึ่งคนถ้ามีคนเดียวก็เต็มที่ทุ่มไปเลย แต่ถ้าเกิดมีหลายคนเนี่ยพี่น้องต้องให้ความยุติธรรม ท่านนุอ์มานบินบาชีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าเหตุการณ์หนึ่งพี่น้องครับ เหตุการณ์ตรงนี้ก็คือว่าตะซัดดะกอะลัยยะอบีบิบะอดิมาลิฮี พ่อ ของฉันก็คือพ่อของนุอ์มานบินบาชีรเนี่ย ได้ให้เงินไว้ก้อนหนึ่ง นะให้เงินไว้ก้อนหนึ่ง ฟะกอละตอุมมีอัมรอตุบินตุ รอวาฮะ แม่ของฉันเนี่ยชื่อว่าอัมรอ นะแม่ของฉันเนี่ยชื่อว่าอัมรอ เป็นลูกสาวของรอวาฮะ นะเป็นลูกสาวของท่านรอวาฮะ นะ และอัรฎอฮัตตาตุชฮิดะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม่เนี่ยไม่เห็นด้วยการที่พ่อจะเอาเงินไปให้ลูกคนหนึ่ง ก้อนหนึ่ง แม่ก็บอกว่าฉันไม่พอใจการกระทำของท่านก็คือสามี จนกว่าตุชฮิดะจนกว่าท่านรอซูลนั้นจะเป็นพยานในเรื่องนี้ เห็นไหมพี่น้อง นะคือ คนที่เป็นภรรยานี่ก็ไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะออกลูกวู่วามเลย แต่สามารถที่จะเตือนสามีได้ในกรณีที่สามีทำไม่ถูกเตือนได้ไหมภรรยาเตือนได้ นะแต่เตือนแบบอะไรเตือนแบบเขาเรียกว่ามี ความอ่อนโยนด้วยความให้เกียรติคนที่เป็นสามีผู้หญิงคนนี้เลยบอกว่าฉันไม่เห็นด้วยนะที่ท่านจะทำแบบนี้จนกว่าท่านรอซูลเนี่ย จะเป็นพยานในเรื่องนี้ ฟันตอละกออาบีปรากฏว่าพ่อของฉันเนี่ยนี่ให้ตังค์ไปแล้วนะ <laughs> พ่อของฉันเนี่ย ก็ออกไปเลยพี่น้องพอบอกว่าภรรยาบอกว่าให้นบีเป็นพยานออกไปเลยออกไปทำไงออกไปหานบีอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิยุชฮิดะฮูอะลาซอดะกอตีเพื่อให้ท่านนบีนั้นเป็นพยาน ในการ ให้เงินก้อนนี้กับลูกนบีถามพี่น้องครับฟะกอละละฮูรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีก็กล่าวกับ พ่อของโนอมานว่า อะฟะอันตะฮาซาบิวาลิกะกุลลิฮิม ท่านให้เนี่ยให้กับทุกคนหรือเปล่าที่ให้ตังเนี่ย ให้กับลูกทุกคนเลยไหม ก็แหละล่ะเขาบอกว่าเปล่า ให้คนเดียว ให้คนเดียว พี่น้องนบีบอกว่าอิตตะกุลลอฮ์จงเกรงกลัวอัลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด วะดิลูฟีเอาลาดิกุมจงให้ความยุติธรรมต่อบรรดาลูกของพวกท่านแสดงว่าการที่พ่อแม่พี่น้องให้เงินคนใดคนหนึ่ง นะหรือว่าลำเอียง นั่นเป็นบาป เพราะนบีบอกว่าจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ นะอย่าทำแบบนี้นะมันเป็นบาปนะจงให้ความยุติธรรมกับลูก อย่างที่ผมบอกแล้วพี่น้องครับ ให้ลูกทุกคนไปทำฮัจญ์หมดเลยมีคนเนี่ยไม่ให้ไปอยู่คนนึงมันก็ทำเองเลยสิคนอื่นไปเอาไปเอา คือพูดที่พูดเนี่ยพี่น้องไม่ใช่หมายความว่ามันต้องเท่ากันทั้งหมดนะ บางคนบอกอาจารย์ก็ลูกคนสุดท้ายเนี่ยเขาสติไม่ค่อยดี เขาไม่ค่อยสมประกอบอายอก็เลยเป็นไง พาไปเข้าไปโรงพยาบาลไปรักษาตัวหมดตั้งเยอะลูกของคนสุดท้องเนี่ยอันนี้ไม่ผิดนะพี่น้องคืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดลูกคนนึงเนี่ย ต้องเข้าโรงพยาบาลตลอด ถามว่าต้องเอาเงินที่เข้าโรงพยาบาลไปให้ลูกทุกคนไหมไม่ใช่ ก็แกไม่ได้ป่วยแกก็ไม่ต้องไปเป็นอะไรนี่ถูกไหมแต่ถ้าในกรณีจะให้ฮะดียะห์เหมือนกันทั้งหมด เหมือนกันเนี่ยผมสมมุติเนี่ยย่อขายที่มาได้100 ล้าน แจกลูกคนละล้านอันนี้ถูกต้องครับ แต่ไม่ใช่ว่าแจกไอ้นี่5 ล้าน ไอ้นี่ล้านหนึ่งพออายอมาอยู่ก็ควงปืนยิงกันดิพี่น้องทะเลาะกันไอ้นี่ให้ที่หน้าถนนไอ้นี่ให้ที่ตรงคลอง ที่หน้าถนนเนี่ยเขาต้องกันเอาไว้เป็นส่วนกลางพี่น้องแปลว่าเป็นกรรมสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยไอ้ที่มีปัญหากันในวันอีดนะ <laughs> นี่แหละที่หน้าถนนนี่แหละ เนี่ยนี่คือเรื่องของอะไรเรื่องของความยุติธรรมแล้วสุดท้ายพี่น้องทะเลาะกันเละเทะไปหมดสุดท้ายทนายเอาไปกินหมดพี่น้องไม่ได้อะไรหรอก นะ สิ่งหนึ่งไม่ใช่มาจากมันก็มีต้นตอมาจากอะไร ความยุติธรรมคนที่เป็นพ่อแม่พี่น้องครับพอนบีบอกว่าอิตตะกุลลอฮ์ฟะวะดิลูฟีเอาลาดิกุม บอกว่าให้ยุติธรรมฟารอจาบีพ่อของฉันก็กลับมาฟารอดดะติลกะซอดะกอก็นำซอดะกอที่เคยให้เอาไว้ขอโทษนะไม่ใช่ใช่เงินที่ให้เอาไว้ก้อนนึงเนี่ยซอดะกอนั่นแหละนะให้กับลูก ก็เอาคืน พ่อเอาคืนได้พี่น้องครับพ่อมีสิทธิ์ที่จะเอาคืนได้ไม่ผิดแต่ถ้าในกรณีของคนทั่วไปถ้าเอาคืนอันนี้ ไม่ดีนะพี่น้องนะเหมือนกับการ กินอาเจียนตัวเองแต่ถ้าพ่อเนี่ยไม่นับนะครับเพราะว่าสิทธิ์ของพ่ออยู่แล้วให้ไปแล้วแล้วนบีก็บอกให้เอาคืนด้วยถ้าจะให้ก็ให้เหมือนกันเท่าๆกันนะอันนี้กรณีที่มีความต้องการมันเหมือนกันแต่ถ้าผมบอกแล้วนะพี่น้องว่าถ้ากรณีที่ลูกคนนึงป่วยเราจะให้คนนี้มากกว่าอันนี้ไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะอะไรเพราะเขาต้องรักษาตัวอีกคนนึงแข็งแรงแล้วก็ว่ากันไปแต่อะไรที่ต้องยุติธรรมก็ต้องยุติธรรมอันไหนที่ต้องดูแลก็ว่ากันเรื่องของการดูแลเป็นพิเศษนะครับวันนี้ฝากเอาไว้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะสำหรับคนที่เป็นพ่อที่มีลูกหลายๆคนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์